สบายดีพี่น้อง มื้อนี้มีแขกมายามเนาะพี่น้อง เพิ่นมาสอนต้นบักหุ่งเนาะโอ้ มาแต่ฝรั่งโอ้คือบ่โฟกัส
ถ้ามันหลายหลายมันมัน มันว่าถ้ามันหลายโพดมันดกหลายมันมันบนมันบ่ใหญ่ด้วย แล้วว่าบ่
สบายดีแม่
แล้วว่าบ่มีแก
สบายดีสบายดีดีใจมาหอดมาถึงเด้อ
มา ครั้งที่สองเลยเนาะ
เจ้าเจ้าเจ้า
โดย
มาเอาทั้งนี้ถ่ายให้หลายๆเพราะว่าอยากออกทีวีอยากเห็นพวกเจ้าขึ้นฮอด
แม่ มาแต่
เบิ่ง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 
ฝรั่งบ่
แม่นแม่น
โอ้
เดี๋ยวนี้ให้ยังไง
มาได้จัก
เราออกมาอีก
โอ้มาได้สิบกว่าวันแล้วเด้
สิบกว่าวันล่ะ
แม่น
โอ
ลง้ไปปากซองแน่
โดย
ไปเบิ่งภาคพวกไปเบิ่งตาด ฟ้านตาดเยื่อง
โดย
มาแต่ว่าเอารถจักรมาวะ
จื้อเฮือนเนาะก็มาแว่เลยก็มาแว่เลยพี่น้องมาหลายคน
ใจดีใจดีใจเออ จื้อนี่แล้วอยู่เฮือนเจ้านี่แล้วก่อนหมู่
โดย
อย่าเข้าไปแถวหน้าขามหันเนี่ยเห็นอยู่เห็นทางมัน
จังได มันเปื้อน
มันเปื้อนหลายอ่ะ
มันเปื้อนแล้วก็ คันสิข้ามไปหั้นแฮ่งบ่ได้อีกก็
โอ้
รถคันย่างไปหั้นได้เราจอดรถไว้
อ่า ยางมาใช้ได้ได้
แบบชื่อว่า
อ่าขวาก็ขาดอยู่คือเก่าบ่ต้องใส่บัตรคือเก่า
แม่นขี่เรือข้าม
นะ คือว่าขาด
มันเป็นทางแดง
เออขอบใจขอบใจเลยขอบใจหลาย
<laughs> พัดลม จะเอามาแจกโรงเรียน
โก้เลยนะแต่ว่าโก้ แต่ต้องเกิน เออ เออก็จะแบบสมัครกัน
แนวนี้แนวแนวแนวติดติดติด
แนวติด
ติดเพดานแล้วมันหมุนกว่ามันหนึ่ง
ติดเพดานเนาะโอ้พัดลมติดเพดานโอ้สายไฟ
ติด ติดเพดานแล้วมันหนึ่ง
เห็นบักซุก
ครบสุด
ตอนนั้นบัวเขา
สายไฟเป็นเอาไว้
กับพวกนั่ง
สายไฟก็พร้อม
สายไฟแลนนี่ดิ
ปีใหม่
เนาะ
นั่งปีใหม่
ปีใหม่พวกเขาก็นั่งบ้านนี่แหละ พวกเขาให้นอนกินอยู่โรงเรียน
อืม
ว่าอยากได้พัดลม
เนาะ
แต่ก็อันนั้นอีหยัง ในคู่
เออครู่จอย
อันเพิ่นฮ้อนหลายนะอยู่อัน
เออในคู่ในคู่มันขอ
อ๋อ
นั้น
ในคู่มันขออย่าว่าอยากได้พัดลม
โดยๆอ๋อ
เอาว่างไว้ตัวนี้ซะก่อนเนาะ
เพราะว่าในโรงเรียน ต่างๆท่านท่านมีพัดลมเนาะ ในโรงเรียนท่านมีพัดลม
แม่น
เพิ่นเห็นในคลิปเพิ่นก็เลยซื้อพัดลมมา
ฮะ
เนาะ
แม่น
ซื้อพัดลมมาสิไปให้เด็กน้อย
ไอ้โรงเรียนต่างหลัง
โรงเรียนต่าง
โรงเรียนต่าง
แม่
ๆอ๋อ
ลางเห็นเขาซุกเพิ่นนั่นอิหยังแหละคือกันนั่นแหละลูกดอนอายน้องเพิ่น
โดย
อันนี้ก็ ไปหมดแล้วก็พากันแบ่งกันซะมีครอบครัวที่เจ้า
เออ เอาขนมมาฝาก โซ
เป็นยังเป็นยัง
อืม บีโป ตอนนี้กำลังทาอันนั้นนะ ทาเอื้อย มากับ อันนั้นน้องเนาะแล้วก็อีแม่ก็สิมาบ่มามาเนาะ กินข้าวเช้ากันมาแล้วเนาะ
แม่น
กินแล้ว
เรียบร้อยกินเรียบร้อยขอบใจ
นะ
ก็เอามาอย่างนั้น
ขอบใจ
กินอยู่ปักเซ่
มาคู่มือนี่
เสกออกมาแล้ว
แม่นบอก
มันทางมันไปยากหลายไปหอดเวียงโอ้ สิบกว่าชั่วโมง
อืม
เออคือเราไม่นั่น เออ
มันทางไปนั่นแหละ โอ้ตัวใหญ่เลยนี่
คนน้อยหากระตื่น
เออ คุณน่ะ
เอ้า
สบายดี
งง
สบายดีเป็นไผเนี่ย
นั่นเนาะ
เป็นไผเนี่ย
ตื่นขึ้นมาคือพอคนมาเด้บ่ละ
เออ
ตาโหล
เป็นไผนี่
ตาใหญ่
อ่า
เอายิน
เป็นไผฮะกูจักบ่กูจักบ่
สบายดี
สบายดี
มานั่งสิล่ะ บ่ยอม
เอามาพี่ไม่เถาสิอูไม่เถาบ่
หืม อืม
พัฒนาพัฒนา
เจ้าบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
เนาะ จ้ะ
คือแม่เรา
บ่ให้บ่
แนมเบิ่งแนมเบิ่งหน้าแล้ว ว่า
สบายด
ผมขาว
ี
เรียมน้ำจ้าดี
สบายดี
เอ้า
ฝรั่ง
ขาว
ฝรั่ง
เออ
ผมเพิ่น
เดี๋ยวหายใจทีนะ
เบแล้วเบแล้วเบแล้วบ
<laughs> เบสอะ
โอ้โอ้โอ้
หาย่แล้วธรรมดา
เอาไหม
โอ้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 
เออบาโว เก่งหลายเก่งหลายเด้อบ่หายเด้อ
ว่า
ไงเด้ไงสูงสูงเด้
เออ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  โอ้โอ้โอ้
เออหาหาแม่ซะหาแม่ไปขึ้นซะ
ไป
คุณนะ
สิหายแล้ว
โอ้ บ่เคยเห็นหน้าจักเทื่อ โอ้โอ้โอ้เนี่ย เรือมือใส่พอไปนี่ค่ะไปอาบน้ำ
ไปไปนะ
จักปีแล้ว
สี่ปีปลายสี่ปีเลย สี่ปีปลาย
ใส่
ตอนนี้
ไปให้ยัง
แม่ก็เอื่อยกับมาเนาะ
ของเราก็ยังข่าวกี่นะ
นี่เด้ออมทัน
เออ
เลยไปทัน
เชิญเชิญสบายดี
สบายดี
พี่น้อง เอฟ ซี มา
มาไปอีแม่ก็มา เออตาเพิ่งเติมไปดิ
อาน้องคนนี้
มาได้เชกก็มาแบ
เชิญเชิญแม่
สบายดี
สวัสดี
สบายดีเลยลูก
แม่
ไปไปสบายดีแม่ตู้ไป
แม่มาสบายดีเบิ้ง
แต่มันเลือกเอา มันเลือกเอา
ไปไปพออย่างเด้อสายป่านเด้อไปไปสบายดี
<laughs> ใส่ปานหยาดบ่
สบายดีแม่ตู้พอตู้ไป
สบายดีเบิ้ง
เอาแม่พาเห็ดอ่ะสบายดี
สบาย
สบายดีแม่ลูก
สบายดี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 
สบายดีดีดีสบายดี
สบายดีเด้อยังได้กินขนมเด้
เนี่ยลูกสาวก็ตอน
โอ้ใหญ่เลยดิสายปานใหญ่
ใหม่ มาก
สบายดี
เป็นเดือนแน่
มาจากฝรั่งเบิดนี่วะ
การ์ตูน
แม่น
ป้า
บ่
แอนแอน
อันนี้ก็อยู่ฝรั่ง
อยู่ฝรั่งเลยสิไปอยู่
มีแต่คนนี้อยู่ลาว
โอ้โดย
อยู่บ้าน
เป็นอยู่เวียง
เวียงจันทน์
เวียงจันทน์สบายดีแม่ตู้
มามา
สบายดีดีไม่แห้งบ่
ดีแม่มามา
เย็บนะสิ
รถถีบเลยแห้งๆบอกแม่ซื้อให้ยังดีอยู่บ่
ที่เอาอาจารย์
อันนี้เนี่ยมันแนวเสียงฝน
อันนี้ให้
มาโดนเหรอวะหรือว่าหากลับมา
เขาก็มานั่ง
ว่าว่ามาแต่อันนั้น
แต่ฝรั่ง
โดย
ที่เป็นอาทิตย์ที่สาม
เออ
โอ้อาทิตย์ที่สามเนี่ย
เก่งเก่ง
จะโดน
ต้องมีเฮ็ดจังสีเด้อว่าตัวอย่างนั่นเด้อ
เด้อบ่ต้องยานเด้อ
เก่งเก่ง
ขอบใจขอบใจแม่ตู้ขอบใจพ่อตู้
พอพอไว้อยู่หันละถ้าโกงไว้บอกเอา
นั่งนั่งนั่ง
ที่ไปไซต่อไปปากเซ่วะ
บ่สิขึ้นเวียง
ขึ้นเวียง
มาเลยมาจากปักเซ่
มาปากเซ่โอ้ มาจากมือแต่ปากเซ่
อยู่ปักเซ่มือเดียวเนาะ
มือเดียว
อยู่บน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 ละมือบนละคืน
โอ้
ปากเซ่จำปาสักบนบนละคืน
โดยมันคือบริสารที่
ม่วนบ่
มานั่งมัน
ม่วนเนาะ
โดย
หมด
นั่งแล้วนะหมดเท่านั่งโลด อ่ะนั่งโลดนะ ไอ้แขกยืนบ่ได้เลย
ไปห้องน้ำ
คิงปลาปลารสมาจะเอาของฝาก
ฝากเป็น
เอาปลาโลฝา
ปลารสปลาแห้งหั่นแหล้วนะฮะ
โอ้ย
ปลาแห้งปลารสจะเอามาฝาก
มาหาไม่เท่าบอกมาไหม
เดี๋ยวเราจะเอาของฝากเพิ่นเนาะพี่น้องของฝากของตอน
สงสัยกัน
อ่ะก็บ่มีอิหยังเนาะพี่น้องมีแต่ปลาแห้งนี่แหละเนาะ
แม่น
ปลาแห้งพี่น้องเอ้ยที่เฮาย่างไว้นั่นแหละ
ใส่ถุงเดียวเดี๋ยวเนาะ
ปลารสกับมีบ่หลายตัวนี้มันบ่แห้งฮะ มันอย่ามันเน่าเลยมันบ่แห้ง
เป็นนั่งคนเอาไปกินตักตอง
แต่มันแห้งปลารสมีช่องแต่ตัวแห้งนี่ก็ปลาลูก ปลาลูกใช่ มันนี่ได้ปลาดุก อันนี้อิหยัง
ก็มันแห้งลงก่อน
แล้วก็ปลาขาวครับ
พอดีฮะกะยางว่านี่เด้พี่น้องปลาขาวนะพอดี
กระยางหวานนะ
พอดีดักอีกนะใครเนี่ยแต่ปลาไหลปลาเนาะ
เออหน่อยได้อิหยังมาหน่อไม้บ่
ขามหน่อไม้ที่หล่อ
เอาไปฝากเพิ่นบ่
อืม เป็นที่ เนี่ยแล้วว่ามะขาม
เป็นกินเป็นเบิร์ดแต่น้ำปลา
เออถามเพิ่นนะเพิ่นว่ากินอยู่ เพิ่นแฮ่ง มาแต่ฝรั่งเพิ่นก็สิอยากบ่เคยกินในหวานเท่าเนาะ
เคยกินนะ
ปลาโดดปลาปลาดุก
ปลาโคปลาดุกปลาอันนี้
นี่ปลาคอ
ปลาไซปลาขาว อันนี้บ่มาเอาออกจ้ะ เดือดตัวงามๆเลย พวกนี่มุน มันเป็นตะกิน
เออ
เออเออ
แป๊บนึง
โดยโดย ไปเอาจู
เนี่ยสิหมอพอ
มีแต่ของฝากของตอนเนาะโอ้ย
ปลาแห้ง
ปลาแห้ง
ขอบใจขอบใจขอบใจ
มันมันปลารสบ่ลงมันได้หลายน้อยเดียวปลารสปลารสกับปลาดุก ปลาขาวถึงหม้อ ลองไปกินเบิ่ง
แม่น
ว่าท่านไหนขัวจี้หลอกกินอยู่บ่
ที่รอไปกินแน่
ใช้กินแน่นี่นี่ว่าท่านไหนขัวได้น่ะเออนี่นี่นี่
นี่
น้อยเล็กน้อยน้อยน้อยเขียน
แต่ว่าคันคัน
ที่นายที่รอที่นาย
กินอะไรแห้งมากแล้ว
อันนี้ที่หล่อ
จี้หลอก
ใส่ขี้ได้แล้ว
ว่าท่านไหนซุปไปขัวไปปรุงยังไง
เปีย
เปียกขอบใจละลาย
น้ำใหม่ดอก
อ่าน้ำไม่ดอง
อ่ะเอาใส่ลงไป
น้ำไม่ส้มเหรอ
บอน้องไม้อ่ะนั่นนะน้องไม้เบิ้ลมันน้องไม้ส้มเลย
บ่เป็นน้ำไม่ส้ม
น้ำไม้ต้มน้ำไม้ดอง
น้ำไม่ดอง เป็น
เป็นหน่อไม้เขาต้มแล้วแล้วเขามันใส่ถุงไว้
โอ้เป็นอ่า น้ำไม่ปิด
กินได้โดน
อันเครื่องของอยู่ในนี่ก็มีสามสี่ครอบครัวเนาะ
แบ่งกัน
แม่สายปานครอบครัวไอดอนเจ้าครอบครัวอัน
ปีใหม่
ปีใหม่
แบ่งกันแบ่งกัน
เขาวนเด็กเขาตุ้ยแม่
โอ้ยอันนิ้ว โอ้ยก็นิ้ว
อันนี้อันนี้ก็บ่มีหยังดอกคิดมาเหมือนค่าเลย นอดป้า
ได้ได้ได้
ใจได้เด้อสำหรับของ
ยังดอก
ขอให้
เจ้า
มีความสุขจะเดินออกเรือเด้อแม่ ขอบใจได้ได้ที่มาขอให้เที่ยวสนุก ให้ได้มาหากันอีกเด้อ
มันเป็นโจ๊กยัง
เนี่ย
เจ้าบ่มาบ่มีพูดแต่มาแล้วตะกา
ครอบครัวดอน
อันนี้ของ
โอ้
เออให้ครอบครัวดอน
ขอบใจหลายเด้อ
ครอบครัวนวันนั่นนี่
วัน เอาครอบครัวอันนี้เนี่ย
ครอบครัว ปีใหม่ บ่ละ
ครอบครัวเดี๋ยวอีก
บ่น้ำน้ำอันนี้
น้ำกัน
สี่จะให้ให้น้ำกันซะแบ่งกันนะ
ครอบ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 ครัว
เพราะว่าครอบครัวเจ้ามันหลายคนดิเออเจ้ามันหลายคน
ขอบใจครับ
ผู้หลายคน
หน่อยมันจะนักกระเป๋าเจ้าครอบครัวตุน
ขอให้เจริญเด้อ
จ้างรถเมื่อ
ยังยังตับสุดท้าย
ขอให้เจริญร่ำรวย
เอาครับลาไปเลยเนาะ
การบอกให้ปีใหม่แน่นั่งแบบนี้แน่
ถ่ายรูป
เดี๋ยวเป็นไทย
ทางนั้นอะไรทุกคน
พวกคุณจะมานี่นะมา
พี่น้องอยู่ในหันอะไร
ถ้าถ่ายอยู่นี่ก็ได้น้อย
เดี๋ยวถ่ายรูปไปถ่ายรูป
ถ่ายรูปถ่าย
พัดลมหมอบพัดลมเออนี่อันนี้ของพ่อมันนี่โทรศัพท์
ใช่แล้วอาจจะอุ้มกล้องสั่งกล้องไปแล้ว
โอเค
แต่มันแจ้ง
นี่แหละปิ้นไปทางนี้ก็ได้เออปิ้นไปทาง
จะบอกเข้าไปนะบอก
มามากันเมื่ออะไรไป
เจ้าอย่าเข้าจะเข้าเด้อน้อยน้อย
มา
ก็บอกเข้ากล้อง
แดงเด้
บอกไปไปย่านจอยแดงไทยบ่แดงก็บ่ได้เดี๋ยวจะถ่ายรูป
เกิงเกิง
ถ่ายก็หวัง
เอามา
มามาขอมาถ่าย
เออให้มันมีหวังมีเออครอบครัวไปอยู่ทางหลังอะถ่าย
จะย้ำมาสุดที่ไหน
เป็นยังเป็นยัง
ถ่ายได้ละ
เขาจะไปเอาเมืองฟังกูเลย
ถ้าได้เหรอครับอันนั้นครับฝรั่ง
วันที่สิบหก
สิบหกเดือนหนาวอ่ะ
นั่นแหละ
เพราะว่าตั้งมาหับอาเอาอายก็เปื่อยไปฮันนีมูน
อ๋อ
จะไปสวีทอยู่ฝรั่ง
แมนลูกพี่ลูกแม่แหละลูกพี่ลูกน้องแม่ผู้นี้เป็นเอื่อยแม่ผู้นี้
อ่ะ
เป็นเมียผู้นี้
ผู้นี้เป็นเมียผู้นี้อายุเจ็ดสิบสองปี
สองปี
ที่สำคัญกับอีเมล
สี่สิบ
ทุบครึ่ง
มีเพิ่นก็ห้าสิบปลาย
สิบปลาย
อันนี้ก็เจ็ดสิบสาม
เออ
เจ็ดสิบสาม
เสนอหมด
แล้วหาสามมี
เจ็ดเจ็ด
มีแห้งมันเนี่ยขอให้นุ่ม
อ่ะขอบใจขอบใจ
กันเด้อขอบอกขอบใจหลายๆที่ก่อนลำ
เนยเนยเนยเดินทางปลอดภัย
ไปก็ได้
เนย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 
ดีไม่แห้งเด้อ
เนยเนย
เออนี่น้อยไปอันนั้นตรงเนี้ยสารวัตร
เอาชุบเอาดอน
เนย
เอาที่นะพอกัน
เนยสุขดี
ขอบใจขอบใจ
อยู่ดีมีแห้ง
รักกันเด้อ
เนยเนย
พี่ลูก
แม่เฒ่า แม่เฒ่าแม่เฒ่า
เด้อ
คุณนะ
ได้เด้อ
เจ้าเอา
<laughs>
ใจหลายๆ
เลยครับแม่
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเดี๋ยวที่ชายป่าน โอ้ยชายป่าน
ทั้ง
ตี
ตอนเวียง
นั่นแหละเดี๋ยวนอนสวรรค์ขึ้นหนึ่ง ทางมันยากหลายต้องไปนอนสวรรค์ขึ้นไหน
ไปเดินทางวันไปเลย มันเอารถ S S T D บ่แม่นบ่อ๋อ S T B รถธนาคารเออ เออ ก็รถธนาคาร เออสงสัย พี่น้องอยู่ธนาคาร S T B
ข้ามถึงหอดเวียงจันทน์เนาะ บาย เรามาแวะสองเถื่อแล้วเนาะ
เออสองเถื่อ
ยิงเอ้ย ยิงเตือนเหรอวะ
เออ
ยิง
จุดอันนั้นเด้
ยิง
ที่เราเอาเงินหันไปกินหมูกระทะ
โอ้ตอนนะฮะ
เออตอนคนละแสนหาเลยกินหมูกระทะคนละแสนหา
โอ้
เออ
ห่าง
เอออยู่ห่าง
ทางหันบอก
เออ
โอ้จ้าน้อง
แม่
อืม
ใจแม่เป็นอะไร
อันนี้พัดลม
บ่เห็นกันได้เห็น
เพิ่นเอามา ฝากโรงเรียนต่างๆเนาะ สามเครื่อง เออเบิดสามเลย มันมีเจ้าของ
มีสอง
มีสองหอ
มีสองแต่ว่าเขาเฮียนของเดียว
เฮียนของเดียวเบิด
เออคันเอาไปพิจารณาเอง
เอาไปวัด
คันชุบว่าบอนใดมันนี่เอาไปวัดน้ำก็ได้คันวัดบ่มี คันชุบว่ามัน อยู่โรงเรียนมันหลายแล้วกะมัน อืม
เอาไปโรงเรียนจอ
โอ้สายไฟแล้ว
ไปโรงเรียนเออสายไฟพอ
สาย
มียาเนาะยาดีไข่พี่น้องว่ะ สติ๊ก
สีใดสีใด
วู้เดือดกระดับหัวนี่เอ้า ญาติกันนะ
สายของหอม
นี่
ยัง
ขนมมีแต่ขนม
โอ้คือดังเลยเฮ้ย
ยังไงนี่ฮอตเลย
โอ้ขนมโอ้ ว่างแล้วหนีลังเป็นดัง
ตัวนี้สีแดงแม่บอกก็ผู้สาวเด้อ
เอาไปปั่นกันบ่แล้ววะ
ออกชมพูจากน้อง
เออ
ตัวนี้เด้อ
ตัวนี้
ตัวแสบมันนี่ตัว
นี่หมอเบิ้งมาสีส้ม
โอ้ขนมแพ็คแน่ๆนี่นะ
อืมโอ้จริงก็ดีแซ่บเว้ย
ช็อกโกแลต
ตัวนี้สีแดง
เหลือไปให้ปีนี่โอ้ขอขอตัวนี้ได้อันหนึ่ง
ตัวนี้สีชมพู
พี่น้องสิมกัน
เอามาปั่นกัน
น้องสิมันน้องไก่พายมันแซ่บ
โอ้ยกล่องไปคือไฮโซ
อ๋อดู
ช็อกโกแลตแบบนี้
เลย
อะไรวะนี่คืออันใหญ่ ไปที่กินช็อกโกแลต
อืม
พี่น้อง
ครับครับ
แล้วขอเอาสองอัน
อันนี้คืออย่าง
ครับ ขออันหนึ่งเด้อ
ตัวนี้มัน
เดี๋ยวให้ไปแบ่งกันหน่อยนะบ่
แบ่งอันนั้นแน่
ไปแบ่งกันก่อน
เออ
จะได้การขอบมุกขอบใจแม่เป็นหลายๆเด้อขอบใจหลาย
ใจเด้อขอบใจแม่ขอบใจ
ๆที่มาแม่เนาะ ขอให้อยู่ดีมีแห้งความเจ็บจะได้ความไข่อย่าให้มีเนาะ พี่น้องเอ้ย ไปมาลองศิลปินคลิปไปเพียงเท่านี้พี่น้องเพิ่นมาซองเถื่อเนาะเถื่อที่สองพี่น้องเอ้ย
ก็มีความสุขตลอดกาลนานเด้ออยู่ดี
บ๊ายบายพอกันนี้
มันเยอะ
บ๊ายบาย